สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาทำโบกันต่อนะคะ เป็นโบจากริบบิ้นง่าย ๆนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ เราก็มาทำโบติดของขวัญมอบให้กับคนที่เรารักกันนะคะ มาดูอุปกรณ์เลยนะคะ อุปกรณ์เราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นสีชมพูนะคะ เป็นของตาระฆังขีบทองนะคะ แล้วก็จะมีเทปกาวสองหน้านะคะกรรไกรนะคะ ส่วนริบบิ้นนะคะ เราจะตัดออกเป็นทั้งหมด3ขนาดด้วยกัน3ไซส์นะคะ ไซส์แรกนะคะ ความยาว 20 เซนติเมตรจำนวน 3 เส้น ขนาดที่ 2 ความยาว 10 เซนติเมตรจำนวน 3 เส้น และอันที่ 3 ความยาว 6 เซนติเมตรจำนวน 1 เส้นนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำกลีบดอกนี้ก่อนนะคะ ทั้งหมด 3 กลีบด้วยกันนะคะ ก็คือใช้ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ พับครึ่งค่ะ ถ้าใครดูคลิปก่อนๆก็จะรู้วิธีการทำกลีบดอกนะคะ พับครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะติด เทปกาวนะคะ ตรงรอยพับครึ่ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ แกะกระดาษออกนะคะ ใช้ปลายนะคะ วางลงไปตรงกึ่งกลาง ทั้งสองด้านเลยค่ะ กลีบที่2กลีบที่3ก็ทำเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราพับ3กลีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบดอกกันก่อนนะคะ โดยเราจะเอา3กลีบนี้มาวางซ้อนกันนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราใช้ เทปกาวติดตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็วางอีกกลีบหนึ่งนะคะ วางเฉียงเฉียงนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะใช้นะคะ ขนาด 10 เซนติเมตรนะคะ มาพันรอบนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะเราติดแผ่นกาว มาได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจับปลายนะคะ อ้อมมานะคะ เป็นวงกลมนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ติดข้างหลังค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะกดตรงนี้นะคะ ให้ติดลงไปข้างล่างค่ะ ติดกาวตรงข้างในนะคะ แล้วก็กดลงไปเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำวงกลมเกสรข้างในอีกดอกหนึ่งนะคะ กลมเล็กขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปวางตรงกลาง วางขวางแบบนี้นะคะ อันนี้ดอกเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำชายแขวนข้างล่างแบบนี้นะคะสองข้าง อันนี้ขนาด 10 เซนติเมตรนะคะ เราก็วางซ้อนกันแล้วก็ตัดปลาย แบบนี้นะคะ เราจะติดแบบนี้นะคะ เราก็จะติดได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราก็จะติดเทปกาวไว้สำหรับไปติดของนะคะ แบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ โบติดของขวัญนะคะ ง่ายๆนะคะทำไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ